สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีหนึ่งคนนะครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะฮะ
ก็ออกจะธรรมดาชีวิตแสนจะธรรมดา
สวัสดีครับ
ได้มาเจอเธอ
สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับ ก็วันนี้นะครับไม้จะมาพูดเรื่อง
ดี พูดด้วยลาเวนเดอร์
สูตรรักของไม้นะครับ
ยิ่งได้เจอยิ่งโดนใจ อยากให้เรามาคุย
สูตรรักของไม้นะครับวันนี้
ชัดๆให้มันเคลียร์ๆ
จะได้ไม่เสียเวลา
เลยไปคิดไปค้นไป
สวัสดีครับ
มาช่วยรักษา
ไหนทุกคนที่เข้ามาแล้วนะครับ ใครมีสูตรความรักอะไรนะครับ เรามาแบ่งปันกันดูได้นะ
กันนิดนึง
ไหนลองมาแบ่งสูตรความรักกันซิว่าแต่ละคนนะครับ มีสูตรความรักอะไรกันบ้างนะครับ
ต้องมากิ๊กต้องมากักไม่ต้องรักงงๆแบบนี้เธอตั้งใจฟังให้ดีนะคะ2 คูณ 2ได้4
2 คูณ 3มาได้6สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามเพลงสูตรมาร์คเอ้ยสูตรรักสูตรไม้อะอย่าลืมติดตามเพลงสูตรรักด้วยนะครับผม มีให้ดาวน์โหลดกันแล้วนะครับผม ที่จุกแอปพลิเคชันนะครับผม แล้วก็ iTunes แล้วก็ Spotify นะครับผม สวัสดี77คนด้วยนะครับไม้ <laughs> ใส่เสื้อฟิล์มตัวนี้หล่อมากครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ไปโรงเรียนด้วยนะครับ มี2ตัวนะครับ สนใจปะ รักเลยคนนี้สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมา ก็สูตรความรักของไม้นะครับ มีอะไรมีไม่มากนะครับ สูตรความรักของไม้ก็คือ เราก็ ไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะครับผมก็อยากให้เรามาคุยนะครับ คุยชัดๆให้มันเคลียร์นะครับผมอ้าว <laughs>
เลยไปคิด
ไปค้นไปหาเคล็ดลับมาช่วยรักษาใช่หนวดหายครับ แต่กำลังจะขึ้นแล้ว
สูตรความรักต้องมีกันนิดนึง
ตึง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 
จะได้รักให้ถึงใจ
ต้องใช้สูตรอะไรนะครับผมจะมัดใจไม้อยู่นะครับผมต้องใช้สูตรรักครับผม ต้องเข้าไปโหลดเพลงไม้ก่อนนะฮะ <laughs> รอเล่นนะครับผม แต่ก็ทำจริงก็ได้นะครับ สูตรรักนะ <laughs> ไหนลองพิมพ์มาสิครับผม สูตรรักของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีครับ
ซ้ายได้ไปเลยใจของฉัน
รักสิรักกันดูหน่อยตักตึงตึงตักตักตึงตึง
เธอกับฉันเป็นรัก
จะฟังทุกวันเลยได้ครับผม เข้าไปฟังที่ YouTube เลยนะครับผม พิมพ์เข้าไปเลยคำว่าสูตรรักริกเตอร์นะครับ เจอแน่ๆ อันที่มันจะเป็นแบบ ภาพมันจะแบบ เป็นเหมือนพวกไม้5คนแล้วก็พี่เตียวก็จะอยู่ท่านี้นะปิดปาก <laughs> อมยิ้ม <laughs> ก็
2 คูณ 2
ได้สิตอนนี้นั่งฟังเพลงตัวเองแล้วมีความสุขนะครับผม
3ได้
น่ารักขอบคุณครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับผม ก็ เพลงสูตรรักนะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง สูตรรักครับผม สูตรรักของไม้นั้นเป็นยังไงใช่ไหม ก็ตามที่บอกนะครับสูตรรักของไม้ก็ไม่มีอะไรมาก สูตรรักของไม้ก็คือการ ยังไงอะสูตรรักเหรอก็เหมือนเป็นการจีบสาวอะครับใช่ จีบธรรมดาไม่ติดนะครับเพราะว่า จีบธรรมดาไม่ติดไงมันไม่มีอะไรเลยนะครับเดินก็ไปจีบก็ไปจีบไม่ติดหรอก เพราะฉะนั้นเราต้องมีสูตรรักเข้ามา ขอบคุณมากครับผมชอบเพลงสูตรรักมากอ๋อฝากติดตามเพลงด้วยนะครับผม เพลงนี้นะครับเพราะมากนะครับ <laughs> สูตรรักนะครับใครมีสูตรรักอะไรนะครับเม้นเข้ามาได้นะครับผมน้องไม้อย่าจุ๊บปาก <laughs> โอเคครับผมได้ ครับผมพี่ไม้ยิ้มหน่อยจะแคปได้ครับผมอ่ะ 1 2 3 <laughs> ใช่ครับผมนั่งฟังเพลงตัวเองนะครับผมก็สนุกดีนะเพลงตัวเอง ขอคนเข้ามาดูกันแล้วมาดูกันหน่อยครับมาดูไม้บ่นหน่อยเร็ว <laughs> ก็สูตรรักของไม้นะครับตามที่บอกไปนะครับเผื่อคนบางคนเข้ามาไม่ทันนะครับ สูตรรักของไม้นั่นก็คือนะครับการที่เราจะเข้าไปจีบหญิงธรรมดานะครับ มันจีบไม่ได้ครับเข้าไปจีบแบบธรรมดาธรรมดามันจีบไม่ได้ใช่นะครับ เราต้องมีสูตรความรักเข้ามาช่วยนะครับสูตรความรักนั้นก็คือนะครับเราต้องไปเสี่ยวใส่หน่อยนะครับ เสี่ยวแล้วต้องมีเสี่ยวแบบชั้นเชิงนะครับเสี่ยวชั้นเชิงไม่ใช่แบบเดินเข้าไปแบบเธอเธอ เธอเธอเรามีอะไรจะบอกมีอะไรเหรอ2 คูณ 2ก็ได้สี่โอ้โหตายเลยนะอย่างนี้ <laughs> วันนี้มันเกิดพี่ปอนใช่ครับผมก็อย่าลืมเข้าไป Happy Birthday to พี่ปอนด้วยนะครับผม เกลียดการยิ้มนะฮะ <laughs> มันเป็นคนยิ้มยิ้มง่ายนะครับผม เต้นให้ดูหน่อยพี่ไม้โอ้โห เราจะเต้นกันจริงๆเหรอครับผม <laughs> อยู่คนเดียวแล้วก็เต้นแล้วก็เหมือนคนบ้านะครับ <laughs> บ่นก็น่ารักครับผมไม้เป็นคนชอบบ่นนะครับ ขอบคุณครับดื่มน้ำเยอะเอ้ยเป็นหวัดดื่มน้ำเยอะได้ครับผม อะอะไรนะเป็นหวัดเพราะดื่มน้ำเยอะเหรอไม่ใช่แล้วล้อเล่น เสี่ยวอะไรอ๋อเสี่ยวใจเธอคนใดนะผมเพราะว่าใส่ใจเธอคนเดียวนั่นเองนะมาตกตบมุกไปอีกแล้วโอ้ตายชีวิต วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเรื่องของสูตรรักนะครับสูตรรักก็รู้กันอยู่นะครับว่า จะบอกว่าสูตรรักมันก็แล้วแต่คนนะครับมันก็จะ คือยังไงอะสูตรความรักมันก็มีแล้วแต่คนอะ ใช่จะให้ไม้ไปบอกว่าสูตรงี้สูตรงี้มันก็ใช้ไม่ได้กับทุกคนนะครับใช่ ใช่ครับผม หล่อขึ้นเยอะนะไม้ขอบคุณมากครับผมโอ้โหดีใจมากเลยนะ ก็ พี่ไม้น่ารักขอบคุณมากครับผม ทานข้าวยังคะยังเลยครับผมยังไม่ได้กินเลยนะครับ สูตรความรัก ไม่รู้จะพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องสูตรความรักนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆอยู่แล้วทุกคนก็มีความรักกันอยู่แล้วก็น่าจะรู้นะว่า สูตรความรักมันทำได้ยังไงนะครับทุกคนก็เคยเสี่ยวผมรู้ใช่ไหม แหมถ้าจะบอกไม่เคยเสี่ยวนี่ผมไม่เชื่อนะว่า ทำไมถึงไม่เคยนะ หนวดหายไปไหนหนวดโดนโกนนะครับผมโอ้โหก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับที่หนวดโดนโกนนะครับ โอ้ดีใจมากจริงๆเลยนะ <laughs> หนวดโดนโกน โอ้ยตายเลยทีเดียวนะครับ พี่ไม้ทำไมน่ารักอย่างนี้ ก็ขอบคุณมากนะครับไม้ก็เป็นอย่างนี้ของไม้นะครับไม่รู้ทำไมไม้เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็งงเหมือนกันนะ <laughs> ทำไมเป็นอย่างนี้ กดหัวใจรัวๆขอบคุณมากครับผมอยากพี่ไม้เป็นพระจัง ทำไมถึงต้องให้พี่เป็นพระล่ะครับผมอยากรู้จริงๆเลยนะครับผมทำไมถึงต้องให้พี่เป็นพระ ทำไมถึงอยากให้เป็นพระล่ะครับ <laughs> พระอะไรครับผม หายไวนะครับผมมากครับผม ใช่ครับผมเพลงนี้เป็นการสอนคณิตไปในตัวนะครับเพลงนี้นะครับใช่เป็นการสอนคณิตไปในตัวถูกต้องเลย ถ้าเกิดใครท่องสูตรคูณได้ก็สามารถร้องเพลงใหม่ได้เลยนะครับผม <laughs> จริงๆ ที่นอนรูปอะไรครับผมอ๋อเป็นรูปวันพีชนะครับผม รูปนี้สวยมากครับผมจะบอกให้ สอนเล่นกีตาร์หน่อยได้ไหมครับได้ครับผมชั่วโมงละ200,000นะฮะโอ้โห ชั่วโมง200,000แพงไปว่า เต้นปานาไม้ให้ดูหน่อยสิน้องไม้โอ้โหเอาจริงครับมันจะดูดีไหมอะเต้นตอนเนี้ยเกลียดการขำ ใครก็เป็นคนขำเงี้ยแหละครับ เกลียดซาว <laughs> ไม่ซาวขึ้นมาเองมาไม่ได้ทำ เม้นพี่อ่านอยู่ครับผมอ่านอยู่ครับอ่านทุกคนนะฮะ พี่ทำไรพี่ทำอย่างไรน่ารักจังอ๋อมันมีเทคนิคครับผม ก็คือต้อง อะไรอ่ะคิดไม่ทันแล้วเนี่ยมุกเนี่ย คิดมุกไม่ทันแล้วเนี่ย เอาหนวดคืนมาโหหนวดมันไปแล้วครับไม่สามารถคืนมาได้นะครับ ก็อีกนานแล้วกว่ามันจะมาได้นะครับผม หนวด ครับผม พี่ไม้น่ารักขอบคุณมากครับผมก็ สูตรความรักไม่มีอะไรมากนะครับ ตามนั้นเลยครับผม2คูณ2ได้4นะครับผม2คูณ3ได้6แต่รักคูณรักได้อกนะอกข้างซ้ายได้ไปเลยใจของฉันครับผมโอ้โห สุดยอด ก็ตอนนี้เป็นดีเจครับผมฝึกเป็นดีเจนะครับ เต้นจะได้หายไข้ <coughs> โหพูดถึงไข้ละไอเลยเห็นไหม ไม่น่าพูดถึงมันเลย เต้นพานามาครับ จะให้เต้นจริงๆเหรอ เกลียดการวกไปวนมาใช่ครับจะให้ไม้พูดเรื่องอะไรเกี่ยวกับสูตรรัก ไม้ก็ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรนะครับผมสูตรรักของไม้ก็มีนิดเดียวนะครับผม ก็คือ การเดินเข้าไปนะครับผมแต่ก็บอกว่า ทำไมน่ารักจังนะครับ มีแฟนยังอ่ะ <laughs> สุดยอดนะครับเป็นสูตรรักที่ใช้ได้นะครับผมมันเป็นอย่างนี้แหละครับสูตร มี <laughs> ความเอฟเฟกต์ใช่ครับต้องมีนิดนึงนะครับเราจะแบบตบมุกกันแบบไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยมันก็ไม่ได้นะครับผมโอ้โหแหมจะให้แบบอย่างเดียวเลยนะ ก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับที่เพิ่งโหลดมาแล้วเพิ่งเล่นนะครับแต่ก็ไม่รู้มันเล่นยังไงแล้วก็กดมั่วๆไปนะครับแบบพูดไปปุ๊บแล้วก็กดเปิดปั๊บเลยเราก็ไม่รู้ว่า มันทำอะไรได้นะ <laughs> พูดไปก็เปิดไปนะ ได้ใจจริงป่ะพี่ไม้โอ้โห อกข้างซ้ายนะครับได้ไปเลยนะครับผมใจของฉันนะครับผมโอ้โหสุดยอด <laughs> ดีเจไม้นะครับผม สุดติ่งเลยครับบอกให้ วันนี้นะครับก็มาแป๊บเดียวนะฮะก็คนที่เข้ามาดูก็ได้ดูดีเจไปนะฮะ ละลายไปกับความหล่อโอ้โหขอบคุณมากๆครับผม เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะฮะ <laughs> มันหมดแล้วจริงๆนะฮะคำพูดไม้ตอนนี้หมดแล้วเลย ไม่รู้จะพูดอะไรละ รูปใครตรงนั้นหล่อจังโอ้โหนี่ครับรูปนี้แฟนคลับทำให้หล่อทุกรูป หล่อทุกรูปบอกให้ ตอนเห็นตอนแรกนี่ตกใจนะโอ้ยเอารูปใครมา <laughs> มองไปมาเอารูปตัวเองนี่หว่า ก็งงอยู่เหมือนกันนะรูปตัวเองก็เอ้ยทำไมหน้าไม่เหมือนตัวเองเลยวะก็งงอยู่ เรียกชื่อแนนหน่อยสวัสดีคุณแนนนะผม เบื่อดีเจ พูดเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยนะครับพูดได้กันเช้าเลยนะครับผมถ้าจะพูดนะแต่มันมีเวลาจำกัดนะครับผมใช่เราก็ต้องพูดให้มันเร็วๆมันมีเวลาจำกัดนะครับผมใช่ เหมือนเจ็บคอใช่ครับเจ็บคอ พูดแล้วก็ไอเลยดีกว่า ไม้หล่อขึ้นเยอะเลยนะครับขอบคุณมากครับผมก็ไม่หล่อขนาดนั้นนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับหล่อมากๆขอบคุณมากครับผมอ้ายเขินโอ้โหเขินเหมือนกันนะครับผมเขินมากเลยนะ ก็สวัสดีคนดูที่เข้ามาด้วยครับ187คนนะครับ แหมต่างจากวันแรกนะครับวันแรกมาเนี่ยโห400 500 700คนโหวันแรกมาตอนนี้เหลือเท่าไหร่ละ184คนถือว่าเยอะนะครับผม ถือว่าเยอะถือว่าเยอะจริงๆนะครับใช่อันนี้เรื่องจริงไม่ได้แกล้งนะเรื่องจริง เห็นพี่ไม้เห็นนะครับผม ก็อีกสักพักเราจะไปแล้วนะครับผม ก็สู่ความรักนะครับคนที่ยังดูอยู่นะครับคนที่เข้ามาดูใหม่ด้วยนะครับสู่ความรักของไม้ไม่มีอะไรมากนะครับ เดินก็ไปหาผู้หญิงนะครับเดินเข้าไปเลย เดินเข้าไปแล้วบอกเขาว่า เอ๊ะ ยังแหมนี่ก็เอฟเฟกต์นี่ก็ขึ้นจังเลย <laughs> เลยบอกว่า จะบอกว่าเดินเข้าไปแล้วบอกผู้หญิงว่า รักนะเอ้ยเกินไปเราจะบอกว่า เธอน่ารักจังอ่ะเราจะบอกเขาอย่างนี้เราจะบอกเธอน่ารักจังใช่ แล้วถามว่ามีแฟนหรือยังครับนะครับโอ้โหเป็นสูตรความรักที่ใช้ได้นะครับจริงๆเดินไปบอกเลยน่ารักจังมีแฟนยังครับนี่แต่ถ้าไม่กล้านะครับผม มีตัวช่วยเพื่อนครับอยู่ข้างเรียกเลยครับผม ขอให้หน่อยครับบอกเพื่อนขอให้หน่อย เดี๋ยวเพื่อนเขาจะจัดการให้เองนะครับผมใช่ มีเอฟเฟกต์อะไรไม่เคยนี่เลย อ๋อมันคือเอฟเฟกต์แวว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 นะครับผม อ๋อใครที่ชนนะครับผมหรือว่าคนที่ใช่นั่นเองนะครับผมอ่านตั้งนานนะครับมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับอ๋อ มันคือคนที่ใช่นะครับผม ไม้เมายากันยุงครับโอ้โหไม้อยู่ห้องแอร์นะครับไม่สามารถเมายากันยุงได้นะครับผม <laughs> นี่พี่ก็พูดไปแหม ก็ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองกำลัง หมกมุ่นอยู่กับเอฟเฟกต์นะครับ มันก็สนุกดีนะเวลามีเอฟเฟกต์เล่น กี่หลุมไม่ไม้อุ้ย ตีกอล์ฟเหรอครับ ตีกอล์ฟใช่ไหมอ๋อ hole in one เลยบอกให้ <laughs> หล่อสุดๆขอบคุณมากครับผมอยากกินพี่ไม้นะครับโอ้ย นี่เราเป็นอะไรนี่เราใช่ <laughs> นี่เราเป็นตัวอะไรกันแน่ เหมือนดูตลกอยู่นะครับบอกไม่ใช่นะครับผมเป็นดีเจนะครับผมแล้วก็ เวลาเราก็หมดลงแล้วนะครับผมก็อย่าลืมติดตามเพลง สูตรรักกันด้วยนะครับผม เพลงนี้นะครับ เป็นเพลงที่เพราะมากๆนะครับผม เพลงนี้ชื่อเพลงว่าสูตรรักนะครับดาวน์โหลดได้แล้วที่จุกแอปพลิเคชันหรือ iTunes หรือว่า Spotify นะครับผม ใช่แล้วก็อยากใครที่อยากโหลดเฮ้ย ใครที่อยากโหลดเสียงรอสายนะครับผมใครอยากโหลดเสียงรอสายก็โหลดได้ที่ดอกจัน 1 2 3 4เอ้ยเกิน ถูกดอกจัน 1 2 3 4 3 2 1แล้วครับผมแล้วก็กดโทรออกนะครับย้ำนะครับ ดอกจัน 1 2 3 4 3 2 1นะครับผมแล้วกดโทรออกครับผมก็จะมีเพลงไม้ขึ้นเพลงลิกเตอร์นะครับใช่เพลงของวงลิกเตอร์ขึ้นในนั้นเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผมดูเป็น10 รอบก็ดูได้อีกนะครับผม ถ้าใครที่อยากดู เวอร์ชันประมวลภาพนะครับผม La Banda Thailand นะครับมันเป็นเวอร์ชันประมวลภาพนะครับเพลงสูตรรักใช่เข้าไปดูได้นะครับที่ YouTube นะครับผม พิมพ์ไปว่า search ไปว่าสูตรรักริกเตอร์ครับผมใช่เจอแน่ๆนะครับผม ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผมวันนี้ก็ไม้ขอลาไปก่อนเลยครับ บ๊ายบาย ไปแล้วบ๊ายบายไปจริงแล้วไปจริงแล้ว